คุณครับ คุณครับ
พี่เต๋าถ่ายรูปไหม
ใครเนี่ย บุญ
ครับ
อุ้ย กินหนม กินหนมเหรอ กินหนมเหรอ อุ้ยอุ้ย
เป็นอะไรอ่ะพี่อ้วน
ถั่วตามถั่ว
ใส่จับได้ลงไปลงไปครับไปน้องบนเป็น
ไปลงไป
ใส่ลงไป
ไปงานแต่งงาน เอาไหว้เร็ว
ไหว้พระก่อน
ไหว้ไหว้ไหว้ ไหว้ปู่ด้วงแล้ว
น้องบนน้องบนไหว้ไหว้
ไหว้เร็ว
ครับ
ไหว้เร็ว ทำอะไรนี่ทำอะไรเนี่ยตกหลุมเนี่ย อุ้ย อุ้ยหลุมเพียบเลย ระวังน้องคุ้งเล่นทรายแล้วเล่นทรายแล้ว เล่น
ทำสวย
มันเป็นแบบ
โอ้ยน้องตก
ไป หาพี่บนไป หาพี่บนไปไปขึ้นไป
มาแล้ว
ไปหาพี่บนไป เราจับภาพตรงนี้หน่อยนี่
เนี่ยที่นั่งเนี่ย
เออมึงนั่งเนี่ย
เอากล้องยืมกล้องพี่ฝน
โอ้ยขาว
หมุดมุมใหม่เปิดไทยมุมต่างมอหินขาวจังหวัดชัยภูมิสู้
นู่นนู่นอะไรนู่น
บาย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 พี่เต๋าก่อน
วิ่ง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 หัววินเด้อหัววินเด้อ วิ่ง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  โอ้หินอะไรก้อนใหญ่จังบุญ ฮะหินทำไมก้อนใหญ่จัง
เอาบ๊ายบายพี่เต๋าด้วยบ๊ายบายพี่เต๋าด้วย
ฮะ จับหน่อยเร็ว จับหน่อยเร็ว ว้าว ว้าวลมเย็นไหมลมเย็นไหมลมเย็นไหม โอ้ โอ้ลมเย็นดี ลมเย็นดี เย็นไหมเย็นไหม เย็นดีไหมบุญเย็นดีไหม
กลัวแดดกลัวแดด ยายก็กลัวแดดไอ้หินก้อนไปไอ้หินก้อนไป
เออไปนั่งลงแล้วนั่งลงเร็ว ไปไหนไปไหน มีเพื่อนไม่ได้มีเพื่อนแล้วเล่นกับเพื่อนเขาเลย อึ๊บอึ๊บระวังระวังระวังเออเอาขึ้นมาไหวอู้ได้แล้ว
ถ่ายเลยถ่ายเลย เร็ว
เฮ้ย ย้อนแสง
กิ๊บกัดกิ๊บกัด
เอาราม เอาไปไหนละบุญ เอาทุบทุบเผื่อกินเผื่อกินนะ ไปขึ้นรถขึ้นรถเดี๋ยว
ไป
เดี๋ยวผมจะทำ
ไม่ยอมถ่ายรูป
อร่อย
อยู่ไหนวะมองไม่เห็นบ๊ายบายดิบ๊ายบายนี่นี่ตอนนี้นี่บุญบุญครับบ๊ายบายนี่บุญ
บายบายพี่เต๋า
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
พี่เต๋าถ่ายกล้องบ๊ายบาย
เออ
ขี่ควาย
ขี่ควายแล้ว
ไม่ขี่ควายไม่
ร้อนมาร้อนมาเนี่ย
ไม่ขี่ควาย
มันร้อนตูดแล้วนี่ โอ้ โอ้ ขี่ช้างขี่ช้าง จำจำจำ จำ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  จำจำ เอาโดดโดดโดด โดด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 ดึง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  ดึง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  เอ้ยเอาเอาเอา หนังช้างหนังช้าง อะไรนะ หนังสั้ง
ร้องเพลงอะไรมา
หนังสั้งหนังสั้ง งำ งำ อืม เอา เอ๊ะหนังสั้งหนังสั้งเนอะ สั้งหนังสั้ง หนังสั้ง Daddy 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 ใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะเฮ้ย เอ้ยเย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 ้ย อืม
อืม อืม อืม อืม
อืม หุย หล่อไหม
นี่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 
เก๊กหล่อดิเก๊กหล่อดิเก๊กหล่อดิ
เก๊กหล่อกันเลย
วายเกือบลง
ทำงี้
ตำแล้ว
มืออย่างงี้ บุญ บุญ บุญมืออย่างงี้
เอ้า